สวัสดีค่ะ จะมารีวิวไข่จะมารายการไข่ นี่ใน ค่ะ ไข่ ค่ะ เขาจะมีแบบไหม
มันมีกี่ลูกอะกล่องหนึ่งอะ
3 ลูกค่ะ
ไหนไหนแล้วแกะเอาออกมาให้หมดก่อน เอาแกะเลยเหรอ อาจารย์ใส่
อาจารย์ใส่ด้วยกันอาจารย์ใส่ เตะเตะเตะ เตะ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 กันเล่นอยู่ในนั้น
อ้าวเหรอ อ่ะเอาจารย์ขึ้นมาบนโต๊ะเลยลูก จะกินเลยเหรอ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งกินดิ
ใครนะ
มีอะไรเอาแกะเลย เดี๋ยวก็อิ่มหมดหรอกกินแต่ช็อกโกแลตอ่ะ ดูมีอะไรข้างใน
แต่ไม่ได้
เคาะสิลูก
กินไม่ได้
เคาะไม่ได้หรอก ช่วยอีกแล้วแป๊บหนึ่ง ไหน คือไข่มีของ Forzen ก็คือ3ฟองนี้นะครับ ด้านนี้เป็นของใคร
มิกกี้เมาส์
มิกกี้เมาส์มินนี่
นี่
มินนี่3ฟองนี้กับรวมอันนี้ด้วย นี่ กินหมดไหมเนี่ย อ่ะของเล่น1ชิ้น
นี่
ได้อะไร อ๋อ ตัวมิกกี้เมาส์
ใช่ไหมนี่
แล้วมันอยู่ยังไง
มีมิกกี้เมาส์เป็นผู้ชาย นี่ไง
เสียบอย่างนี้ แล้วนี่คืออะไร นี่เหรอ อ๋อ นี่ ฟึบ ฟึบ หนึ่งตัว
ได้ หนึ่งตัว
อ๋อ มันนั่งงี้นั่งงี้ คู่มือเขามีนี่หว่าเอามีตาให้ด้วย อ่ะ แกะอันนั้นไปบอดี้เดี๋ยวป้าแปะตาให้ แกะไงวะ ได้อย่างนี้ครับ หนึ่งตัว ทำไมอ่ะ
ทำไมเอลซ่าทำไม อ้าวเอลซ่า นี่ค่ะ
อ้าวมิกกี้เมาส์ไม่มีเอลซ่า อ๋อ หนูแกะลูกของเอลซ่าใช่ไหม Forzen เหรอ อ๋อ เอลซ่า
นี่นายป้าย
ไหน บาย <coughs> อ่ะ ต่อไปอ่านเดี๋ยวลองป้าแกะบ้าง ลุ้นโรม ป้าแกะของมินนี่
เก็บของเมนนี่ นั่นกัน
โอ้จะได้เลยไหม อ๋อ นี่ก็ผ่าครึ่งให้แล้วไงลูกนี่ มันแตกเป็นครึ่งได้นี่ โอ้ แล้วใครจะกินเนี่ยฮะเยอะขนาดเนี้ย รู้แล้วใครกิน อีกแล้ว
อ้าว
อ๋อถ้าต่างสี โอ้ยไม่ใช่ อันนี้ยืน อันนี้ยืน นี่มีรองเท้าด้วย
ได้เลย
นี่ อันนี้เป็นแบบยืนครับ อ้าว มันไม่มีตามาให้เหรอ
นี่
ฮะ ทำไมอ่ะ ไม่ได้ มิกกี้เมาส์อีกแล้ว ยืนอ๋อแต่คนละสี อ๋อตามันเหลือนี่ใช้ตาร่วมกันได้ป่ะ อ๋อ pattern ตา ให้มาเหมือนกันเด๊ะเลยครับ แล้วให้มาตั้ง4ดวง เราก็ ใช้กระดาษแผ่นเดียวพอ นี่
ไงเขามีกระเป๋าด้วย
มันไม่ค่อยอยู่
อุ้ยเขามีกระเป๋า
โอ้ไม่ต้องมีตาก็ได้มั้งแลดูไม่ค่อย
นี่
เนี่ย
อันนี้อะไร
ไหน อ๋อ โบ
โบ
ใช่เขาติดแถวๆหูลูกนี่ไง
เอ้า
อุ้ย
อุ้ย โอ้ย วันนี้จะเป่า กระเป๋านักเรียน
มันหลวมเงี้ย
วันหนึ่งเดี๋ยวพี่แกะให้
ดีสุดละ รองเท้า โอ้ เนี่ยสะพายกระเป๋า เนี่ย อ๋อนี่ให้ป้าแกะเหรอ Forzen ฟองสุดท้าย เซอร์ไพรส์มาก ไหนลองกินเนี่ย ก็อร่อยดี
ก็เย่
อ๋อ
เอ้า เออ
อ้าวล้มอีก
ไหน
อะไรเนี่ย คืออะไร อ่านดิ เอา ไม่ได้บอกอะไรเลย พวงกุญแจมั่งครับ
นี่ค่ะ
พวงกุญแจ ดิสนีย์
แอนนาอีกตัวหนึ่ง
อ๋อ ก็คุ้มนะ ได้แอนนาได้เอลซ่า เนาะ มิกกี้เมาส์ก็ได้
โอเค
ต่างสีต่างท่าทาง
นี่ หมดแล้ว
แล้วอันนี้ก็เป็น มันคือตัวอะไรบอดี้
ไม่รู้มัน
ได้3 ตัว
นี่
แล้วใครกินเนี่ย ช็อกโกแลต ใครจะกิน โอเค คุ้มไหม สวยไหม
ก้อย
สวย บ๊ายบายเพื่อนๆกันค่ะ
บาย
บ๊ายบาย